Z ที วี
สวัสดีครับคุณผู้ชมคัรับ
สวัสดีคร บ
มาแล้วนะครับพวกเราสองคนได้ในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะครับวันนี้ครับเป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษารถนะครับในช่วงหน้าฝน
ครับ ครับ ครับ
เราต้องมีวิธีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับพี่
ครับ เบื้องต้นครับก็คือถ้าเราใช้รถช่วงหน้าฝน
ครับ
อยากฝากไว้ในส่วนของสภาพความพร้อมโดยทั่วไปของรถยนต์ทั้งคัน
ครับผม
ส่วนแรกก็คือรถยนต์คันนี้เปิดระบบไฟส่องสว่าง ด้านหน้าด้านข้างถึงด้านหลัง
ครับ
ระบบไฟส่องสว่างนั้นติดครบหมดทุกดวงนะครับจุดที่สองก็คือเรื่องของการใช้ในส่วนของยางรถยนต์และก็ระบบปรับน้ำฝน
ครับ
การใช้ในส่วนของยางรถยนต์ครับยางรถยนต์มีอายุสองปีหรือไม่เกิน ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ครับ
การใช้รถผ่านจากฤดูร้อนมาเข้าฤดูฝน
ครับ
ช่วงที่เราเปลี่ยนผ่านจะสังเกตเห็นว่าถนนนั้นมีแต่ฝุ่นเยอะมาก
อืม
ทันทีที่ฝนตกถนนก็มีความลื่นสูงมาก
ครับ
ยางรถยนต์ที่เราใช้ยิ่งถ้าสภาพไม่ดีครับ ขีดความสามารถในการที่จะชะลอความเร็วหยุดรถก็จะเปลี่ยนไป
อืม
ในขณะเดียวกันการขับรถใช้ในช่วงฤดูฝนนั้น การตรวจเช็คสภาพความพร้อมมาพร้อมๆกับค่าความดันลมยางค่าความดันลมยางต้องเป็นไปตามมาตรฐานของการใช้รถยนต์ยี่ห้อนั้นๆ
ครับผม อ๋อ
แล้วก็รวมถึงต้องมีการสลับยางนะครับ
ครับผม
เข้าหน้าฝนแล้วอย่างที่ย้ำอีกครั้งครับก็คือว่าระบบปัดน้ำฝนต้องมีความพร้อมตรวจเช็คดูครับว่ายางปัดน้ำฝนของท่านนั้นมีสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่
ครับ
และรวมถึงได้ทดลองแล้วว่า ระบบปัดน้ำฝนนั้นทำงานได้เป็นอย่างดี
ครับ
ส่วนสุดท้ายครับสิ่งสำคัญกับการใช้รถยนต์ช่วงฤดูฝนก็คือเรื่องของระบบปรับอากาศ
ครับผม
ถ้าเรามีการตรวจเช็คระบบปรับอากาศตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนก็ยิ่งดีครับก็คือระบบปรับอากาศนั้นมีความพร้อมในการใช้
ครับ
และเมื่อมาถึงฤดูฝนเราก็จะสามารถใช้ระบบปรับอากาศเพื่อที่จะรักษาในส่วนของการที่จะให้อากาศภายนอกกับภายในนั้นแตกต่างกันน้อยลงนะครับ
ครับ ครับ
ทำให้ไม่เกิดฝ้า
ครับ
เราก็จะใช้รถได้อย่างมั่นใจ
อืม
ในขณะเดียวกันรถยนต์ของท่านนั้นก็จะมีระบบลมและ ลวดไล่ฝ้าหรือไม่
อืม
ตรวจเช็คด้วยครับว่ารถยนต์มีความพร้อมในการใช้งานกับอุปกรณ์ดังกล่าวครับ
ตรวจเช็คความพร้อมนะครับให้มั่นใจให้ปลอดภัยทุกจุดนะครับแล้วคุณจะได้รับความปลอดภัยเวลาที่คุณขับรถแน่ๆครับ
ครับ ครับ ครับก็คือย้ำครับส่องสว่างยางรถยนต์ปัดน้ำฝนระบบปรับความเย็นและก็ระบบไล่ฝ้านะครับ
ครับผม ครับ โอเคครับวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วครับในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก